สื่อธรรมะพ่อครู ตอนประชาธิปไตยแท้ ไม่ต้องมีเลือกตั้ง 31 กรกฎาคม 2560
อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ในยุคทาส ยุคสมุรณายาสิทธิราช จะเรียกว่าเป็นยุคเผด็จการก็ได้ เผด็จการเต็มรูป เพราะว่าพระเจ้าแผ่นดินมีอำนาจสูงสุดในประเทศ อำนาจเด็ดขาดด้วย อำนาจเด็ดขาดเลย พระพุทธเจ้าเกิดในยุคนั้นแหละยุคทาส ยุคสมุรณายาสิทธิราชทุกแคว้น ในโลกยังไม่มีประชาธิปไตยความเป็นระบอบประชาธิปไตยอะไรหรอก แต่พระพุทธเจ้าก็เป็นนักประชาธิปไตยที่ยิ่งใหญ่สูงสุด ที่นำลัทธิของท่าน นำธรรมนูญของท่าน ประกาศไปทั่วแคว้นนั้นแคว้นนี้ต่างๆในทวีปอินเดีย เพราะคมนาคมมันยังไปไม่ได้ไกลเท่าไหร่ ก็คมนาคมก็ไปในทวีปอินเดีย ท่านก็ทรงประกาศไป ความเป็นประชาธิปไตย ประชาธิปไตยอันยิ่งใหญ่ มีธรรมนูญท่านธรรมนูญของท่านคือจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลนั่นเป็นหลักเกณฑ์ใหญ่ นอกนั้นก็คือธรรมวินัย ต่างๆคือกฎหมายอาญากฎหมายลูกอยู่ในนั้นหมดนะ ธรรมวินัยทั้งหลายและหลักเกณฑ์ต่างๆของพระพุทธเจ้าของศาสนาพุทธ ท่านก็นำของท่านประกาศไปทั่ว พระเจ้าแผ่นดินแต่ละแคว้นแต่ละประเทศใน ถือว่าแคว้นหรือประเทศในรัฐนะ อยู่ในทวีปอินเดีย แคว้นโกศลแคว้นมคธอะไรพวกนี้หรือประเทศมคธประเทศก็เรียกเป็นภาษา นะอาณาจักรของแต่ละ พระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินของแต่ละองค์แต่ละองค์ ยอมยกให้พระพุทธเจ้าหมด นะ พระพุทธเจ้าจะประกาศลัทธิอย่างไรเชิญอธิบายเชิญประกาศประชาชนคนในประเทศหรือในแคว้นของแต่ละรัฐแต่ละประเทศ แต่ละแคว้น จะยินดีเข้ารีด ยอมรับนับถือตาม กฎหมายหรือตามธรรมนูญของพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติอย่างนั้นนะตามของพระพุทธเจ้านั่นนะ ยกให้หมดเลย ยิ่งใหญ่ที่สุด ยิ่งใหญ่ที่สุด อาตมาพูดเนี่ยไม่รู้ว่าทางนักรัฐศาสตร์หรือว่าทางผู้ที่เรียนรู้เรื่องการเมืองเรื่อง การประชาธิปไตยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฟังแล้วจะ พอจะซาบซึ้งหรือพอจะเข้าใจหรือพอจะเห็นความจริงอันนี้สักแค่ไหน นะ ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้อยู่ประชาธิปไตยไม่ได้อยู่ตื้นๆง่ายๆว่า มีเลือกตั้งคือประชาธิปไตยถ้าไม่มีเลือกตั้งไม่ใช่ประชาธิปไตย มันไม่ได้ตื่นเขินอะไรอย่างนั้นเลย นะ ประชาธิปไตยที่ต้องมีเลือกตั้งนั่นนะ เป็นประชาธิปไตยที่ตกต่ำ เป็นลัทธิประชาธิปไตยที่ตกต่ำประชาธิปไตยที่รุ่งเรือง ที่เจริญดีอยู่สังคมที่เป็นประชาธิปไตยจริงมีผู้บริหาร ผู้ปกครองหรือผู้ จัดการกัน ให้สังคมอยู่สงบอบอุ่น โดยไม่ต้องมีเลือกตั้ง แต่เป็นประชาธิปไตย เพราะผู้บริหารผู้ปกครองผู้ทำงานกับสังคม ทำงานเพื่อประชาชน ทำงานเพื่อประชาชนอย่างมีความรู้อย่างมีความจริงใจ ให้มวลประชาชนได้เป็นพหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะที่แท้จริง จึงเป็นลักษณะของ ประชาธิปไตยแท้ๆไม่ต้องไป เลือกตั้งอะไรก็ตามถ้าสังคมเป็นอย่างนั้นแล้ว ยกตัวอย่างเช่นปัจจุบันนี้ นะปัจจุบันนี้ พวกที่ก่อกวนวุ่นวาย หลงตัวเองว่าเป็นประชาธิปไตยอยู่เนี่ย โวยวายโวยวายอยู่ ก็บอกว่าเนี่ยระบบเผด็จการเผด็จการ ความหมายคำว่าเผด็จการคือใช้อำนาจ โดยเฉพาะจะใช้อำนาจนั้นมาบังคับ บังคับจะเป็นกฎหมาย เช่นมาตรา 44 งี้เป็นต้น แล้วก็เอามาบังคับปุ๊บ เขาก็ว่านี่เผด็จการ เขาจะใช้ อำนาจนั้นกับ สังคมกับเหตุการณ์กับเรื่องราว ที่สมควรจะต้องใช้อำนาจนี้ อาตมาว่า พลเอก ประยุทธ์เนี่ยไม่ใช่ม.44 นี่กับพวกเองอะ พวกก่อกวนพวกวุ่นวายอยู่เนี่ย ก็ บุญในกะลาหัวมากแล้ว เขาไม่ใช้ นะ เพราะว่าถ้าใช้แล้วมันจะ แหกปาก หาว่าอย่างโน้นอย่างนี้อะไรไม่เข้าเรื่องแล้วก็จะรวนจะอะไรจะอะไรไปซึ่งมันก็ก่อความไม่วุ่นวายไม่ดี ที่จริงเนี่ยมันถึงครั้งถึงคราวที่จะต้องลงไปได้แล้วอย่างในวัฒนาโวยวายโวยวายอยู่ขณะนี้เป็นต้น วัฒนาเมืองสุขนะ ก็ควร ช่วยชวนเพื่อที่จะให้เกิดกระด้างกระเดืองอะไรมันสงบดีหมดแล้ว นะ ในจตุพรก็เอาไปขังไว้ในคุกแล้วอะไรเงี้ย ในวัฒนาก็ไม่แหกปากโวยวายโวยวายอะไรเงี้ย เพราะว่ามัน เขาจะต้องทำเขาจะต้องพยายามปลุกเราเรียกร้อง อะไรต่างๆนานาขึ้นมา ทั้งๆที่สังคมทุกวันนี้เนี่ยสังคมทุกวันนี้เนี่ยที่ ประเทศไทยขณะนี้ กำลังไปดี แต่เอาเถอะ ถึงอย่างไรก็ต้องขอบคุณพวกนี้บ้าง นะต้องขอบคุณพวกนี้บ้าง เพราะว่าการมีผู้ที่เข้ามาขัดแย้ง มาแสดงอะไรอะไรพวกนี้เป็นตัวโกงในหนังแต่ละเรื่องนี่จะต้องมีตัวโกงผู้ร้าย เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณผู้ร้ายไม่งั้นไม่มันนะ หนังไม่มันเลยนะไม่สนุกเราจืดชืดตายเลย
พระเอกไม่ได้ใช้ความสามารถ
ไม่มี เพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณเขาอย่างหนึ่ง มีคนถามมาเหมือนกันว่า ใน ยุค ทุกยุคของพระพุทธเจ้าเนี่ย จะมีพระเทวทัตเหมือนอย่างพระเทวทัตนี่แหละ นะ ทุกยุคหรือเปล่าทุกพระองค์หรือเปล่า นะผมอยากทราบว่าในยุคของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นั้นนะมีผู้รับบทเป็นพระเทวทัตให้ทุกพระองค์หรือไม่ หรือว่ามีในสมัยพระพุทธเจ้าบางพระองค์ บางพระองค์ก็ไม่มีผู้รับบทเป็นพระเทวทัต ทุกพระองค์แหละ มีทุกพระองค์รับบทบาทตัวโกง และคนจะได้มีบทบาทเป็นตัวโกงในระดับตัวโกง ให้กับพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้สั่งสม วิบากมาน้อยๆนะ
ต้องเร็วถึงที่
สั่งสมวิบากเลวมาถึงได้ขนาดหนักนะจึงได้มาเป็นตัวโกงในยุคพระพุทธเจ้าอ่ะ
ครับ
อยากเป็นไหมล่ะ ต้องสั่งสมวิบากชั่ววิบากโกงวิบากนี่มาขนาดโอ้หนักน่าดูเลยแล้วก็จะได้เป็นตัวโกงใน พระพุทธเจ้าในยุคพระพุทธเจ้าเป็นตัวโกงกับพระพุทธเจ้า
เพราะว่าพระเจ้านี่มันมีบารมีสูงสุดแล้ว ดังนั้นต้องเร็วสูงสุดเหมือนกันนะ
เลวสุดชั่วเหมือนกัน
ต่ำสุด ครับ มันถึงจะเจอกันได้ครับ
เพราะฉะนั้นในยุคนี้ ประเทศไทย อย่าไป ต้องมองในมุมกลับ อย่าไปเสียใจหรือว่าอย่าไปนึก ว่าแม่น่าเสียดายน่าไม่น่าเป็นที่จริง ไอ้ที่มีคนชั่วปรากฏการแสดงบทบาทอย่างนี้นะ มันแสดงถึง ความเจริญอย่างหนึ่งเหมือนกัน
นี่ผมสงสัยนิดนึง ไอ้คนชั่วกับคนดีนะครับ คนดีมาเกิดก่อนและคนชั่วมันตามมาแล้วคนชั่วเกิดก่อนและคนดีค่อยมาแก้ปัญหากัน
แยกไม่ออกหรอก มันเรียนสองด้าน
มันมาพร้อมๆกันแหละครับ
มันเรียนสองด้าน มันแยกไม่ออกหรอก มันเป็นลักษณะสัจธรรม นะ ถ้าคุณแยกกุศลกับอกุศลออกไปเลยในโลกนี้ไม่มีอกุศลเลยมีแต่กุศลคุณว่าเป็นไปได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวแล้วมาถามทำไม <laughs> มาถามทำไมนะ โลกนี้มีแต่ดีหมดเลยไม่มีชั่วเลยมันจะเป็นยังไงมันจะออกไปได้ยังไง
เป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้ หรือจะชั่วไปจะไม่มีดีเลยเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้
แสดงว่ากุศลต้องเกิดก่อนอยู่แล้ว นั้นคน
จะเกิดก่อนเกิดหลังนี่มันเป็นอจินไตยมันเป็นเรื่องที่ว่ายุคแต่ละยุคเนี่ยคุณจะเอาเกิดก่อนเกิดหลังคุณจะไปตัดกรอบตรงไหนอ่ะ <laughs> คุณจะไปตัดกรอบตรงไหนล่ะ มันก็ต้องต่อเนื่องมีเหตุมีปัจจัยเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่กันไปเรื่อยๆทุกอย่างมันจะไปตัดพวกเอาอันนี้มาใช้ ในยุคสมัยเนี่ยคุณจะไปตัดเอายุคสมัยมาเอาพวกอันนี้มาใช้ไม่เกี่ยวกับตรงต้นไม่เกี่ยวกับตอนตัดตอนปลาย
แสดงว่าแล้วแต่เหตุปัจจัยในการอันนั้น
มันสั่งสมมันสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ